กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮามื้อนี้บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านนากะเซาะเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่าวแสนก็สิเดินทางไปหาอั่นยายผู้เพิ่นดูแลคนพิการนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ หลังจากที่บ่าวแสนช่วยเหลือเพิ่นเป็นแพมเพิร์สแล้วก็เป็นข้าวเป็น อ่านมนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บอกว่าให้บ่าวแสนเฮ็ดเตียงให้กับเพิ่นอีกเนาะเตียงนอนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็ได้มาสั่งสร้างให้เพิ่นเฮ็ดให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้บ่าวแสนก็สิได้เอาไปมอบให้กับเพิ่นเนาะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเราไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็สิ เอาอัน เตียงขึ้นรถก่อนเนาะบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเพิ่นแหน่ <laughs> โดยโดย เนาะอันนี้ก็จะเป็นเตียงไงพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแหละเนาะ เฮาก็สิเอาขึ้นรถเพิ่นมื้อนี้พ่อพี่น้อง อย่างงามเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่แซนสิไปฮอดตลาดสิซื้อไม้ใส่พร้อมเนาะ ไม้อัดนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เอาขึ้นรถอันสาวนวลพ่อพี่น้องสาวนวลชวนชื่นนั่นแหละเนาะ อันนี้ว่าแสนก็ ให้เพิ่นไปส่งให้พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ว่าแสนสิไปซื้อเครื่องพร้อมเนาะ ไปซื้อเครื่องอยู่เซโนเป็น ที่อยู่ที่นอนเนาะไปให้เพิ่นพร้อม
เออไปเว้เลยไป
แม่นๆไปไปตลาดไปไปตลาดก่อนเด้อ เลยเลย ไปไปตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแสนสิไปซื้อที่นอนแล้วก็ เป็นผ้าห่มมุ้งนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยไปให้เพิ่นแล้วก็สิซื้อไม้อัดใส่พร้อมเนาะ เพราะว่าต้องเอาเสื่อมาวางกันนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมนำกันอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องว่าแสงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวว่าแสงสิขึ้นไปหา เพิ่นก่อนเนาะทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวว่าแสงสิมา <laughs> อันขนเครื่องลง อ่าสบายดี
สบายดี
โดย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 
สบายดี
โอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
นอนอยู่ไปบ่ได้
อ๋อนอนอยู่โอ้ยคือใส่เสื้อกันหนาวหนาววะตุ้มผ้า
เออ
โอ้หนาววะ
โอ้หนาว
โอ้โดยโดยโดย
ห่มผ้าหนาว
หนาวเนาะ
อากาศเย็น
โอ้อากาศเย็นมื้อนี้
เออ
โดยโดยโดย เออเป็นจังได๋ข้าวกินน้ำน่ะบ่
ยัง
ยัง
ยังบ่ให้กินบ่
ยังไม่ ยังไม่ได้กิน
เออมีหยังกินมื้อนี้
แกงผัก
นั่น
แหงฮะ
หุกละไม้มาทหารไม้ยังบ่ได้เฮ็ด
อ๋อมาแต่หาหน่อไม้บ่
เออ
โดยโดย
หาหน่อไม้ไผบ้าน
กินหน่อไม้ไผบ้าน
ได้
เออโดยโดยโดย
บ่มี บ่มีแนวกิน
อืม <laughs> มื้อนี้ว่าแสนก็ซื้อที่อยู่ที่นอนแล้วก็เตียงเนาะ เตียงนอนมาให้แม่
โดย โดย
เออ
โดย
<laughs>
นอนชาด
นอนสาดบ่แม่
นอนชาดเก็บ
อ๋อโดยโดยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าแสนสิไป
เออ
อ่าย่อเตียงขึ้นมามาเมียนให้ก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยโดย <laughs> เนาะพี่น้อง นี่พ่อพี่น้อง มื้อนี้ว่าแสนก็มากับสาวนวลชวนชื่นเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่า ว่าแสนเอาใส่รถเพิ่นมาหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ พ่อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวว่าแสนสิขนเครื่องขึ้นไปเมียนให้เพิ่นก่อนเนาะ นี่ก็สาวนวลพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อทุกคนเนาะ
โดยโดย ว่าแสนก็มากับสาวนวลเนาะมื้อนี้
ฝากติดตามช่องแน่โดยโดย แต่ก็สนวนกับสิคนเครื่องเลยเนาะ
เออโดย โดยโดย มื้อนี้ว่าแสนก็รบกวนเพิ่นว่าแสนก็บ่มีรถใหญ่เนาะให้เพิ่น มาส่งให้เนาะ <laughs> โดย ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นมาส่งให้ในมื้อนี้เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิขนเครื่องไปมีขึ้นเมียนให้เพิ่นก่อน อย่าเพิ่นแล้วแต่ว่าเสีย
ยื้อได้อยู่ปะ ยื้อได้ โอ้ ยื้อได้อยู่เนาะ
<laughs> อึ๊บอึ๊บโอ้
โดยโดยโดยแม่นแล้ว
สบายดี
สวัสดีสบายดี
สบายดี อยู่ดีมีแห้ง
โดย อึ๊บ
เดี๋ยวเขาชิลาบขึ้นมาบ่
นี่บ่ <laughs> เป็นเครื่อง เป็นเครื่องพ่อพี่น้องเลย อ่าเฮ้ย อ๋อ ว้าวโถ่หนักหนักเติบเลยนี่กันเนาะ <laughs> อืม นี่ก็หนักสมควรเติบเนาะนี่ก็
เออ
<laughs> ให้จับไปชิดแล้วบ่ไปชิดแล้วเนาะ
นี่ได้
อ่าขึ้นเลยเนาะ
เออแบบเลย
เออเบรกขึ้นเลย
เดินมาคอยคอยโยกขึ้น
เออ
อืม หนักสมควรเติบพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่ามันเป็น <laughs> เหล็กเนาะเป็นโครงเหล็ก
มันเป็นเล็ก
<laughs>
บ่นอน บ่นอนบ่นอน
เอามาให้ เอามาให้แม่นอนให้สิได้สบายนะแม่
มันถูกมันเนาะ
แม่สุกเอารถนะ
ทางไหนก็ชุบโลดบาดนะ
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวเด้อเอาเอา
เป็นทางหัว
สิได้ปะ พี่พี่
ไม่ได้ทางหัวพี่บอก
พูดพูดแม่นแม่น <laughs> โทษเด้อแม่เด้อ
เออ
อึ๊บโอ้โทษ
คักเลยบาดนะ ตั้งอยู่
โอเคไปนี่ก่อนเนาะ
เครื่อง นั่นนี่
โอ้ได้งามเข้าเลย
<laughs> เฮ้
ออกไป
แม่เดี๋ยวดูสีแนะนำมัน มันมันวิธีการใส่ได้ไหมเด้อ
อืม
เอออันนี้อันสิเป็น มันสิมีล้อมันนี่สิมีอันมีแนวล็อกได้ไหมเด้อ
อืม
เลย
นี่มันสิล็อกได้นี่เพราะว่า
อันแหละ
มันจะเคลื่อนไปบ่ได้อะนะแม่นั่น
เออ
โดย
ไม่ได้แม่สิย่อหรือว่าสิเคลื่อนแบบว่าสิให้อยู่จุดเก่าอะนะแม่
เออ
ก็ล็อกล็อกล็อกตัวนี้ไว้เนาะ
เออ
เวลาเราสิเคลื่อนนี่ก็เฮา
เราเมียนรอดเท่านั้น
พับนี้ลง
เราเมียนต้องมันนอกนั่น
โดยโดยโดย
อืม
เพราะว่าล้อมันนี่มันมันสิมีตัวล็อกพอพี่น้องเลย ก็ คักอยู่พอพี่น้องเลย
อืม
เออเนาะว่าจังก็สั่งเอา สั่งต้องสั่งให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ถ้าว่าไปหาซื้ออะ บ่มีพอพี่น้องเอ้ย
อืม
สิบ่มี ว่าซั่นสั่งเอา ก็ประมาณ สองสาม มื้อเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ เออเด้อ อันมีสาดปูบ่แม่สาดสาดปู
มี มีศาสตร์พือ
มีอยู่
มีอยู่บ่
โดย
ศาสตร์พือ
เอาเอาสาดมาปูลงอยู่ไหม
ปูดูรอ
โดย
มือแรงที่นอน
อืมนี่เนาะพ่อพี่น้อง เอ่อเครื่องที่เฮาซื้อมาให้เพิ่น มีเสื่อสองเครือแล้วก็ผ้าห่มสองผืนหมอนสองหน่วยเนาะ
ปูดู
มุ้งด่างหนึ่ง
เออ
แล้วก็ปลากระป๋องสองแพ็คได้ไหมเด้อ
อ่ามันสิถือนี่เนาะ
อ๋ออันสาดน่ะไปปูพุ่นไหมปูเตียงเด้อ <laughs> ปูเตียงนอนพุ่น <laughs> โดยโดยเดี๋ยวสิให้งั้น
ปูเตียว
เดี๋ยวสิให้แม่นั่นขึ้นไปนอนเบิ่งเลยเด้อว่าสิเป็นจังไดหั่นนะ
ขึ้นบ่ได้แล้วก็บ่หา
ลองเลยเนาะเตียงใหม่ก็คือนอนลองลองเลยหั่นนะแม่
มือแรงจังนอน
นอนนอนตอนนี้เลย บ่เป็นหยัง
มือแรงมือแรงพุ่น
ว่าให้อย่าให้แม่นอนเบิ่งหั่นนะว่าสิเป็นลักษณะใดหั่นนะ อยากอยากให้แม่นอนเบิ่งนอนให้เพิ่นเบิ่ง นอนให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งหั่นนะผู้เพิ่นช่วยเหลือเฮาหั่นนะ
เออ เออ
ดีใจบ่แม่
ดี
ดีใจเนาะ
ดีใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เอ อ โดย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 
ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อืม โดย โดยอืมโดย
อืมผู้ใหญ่ใจดีนั่น
โดยครับ
ช่วยเหลือผู้ค้า
ก็ขอบคุณขอบใจเนาะ
เออ
โดยโดย
ขอบมุขอบใจ
อ่าอันปูเสื้อได้ไหมบัดนี้อันได้บ่แม่ให้ลูกสิให้แม่ปูเสื้อได้เด้อปูเสื้อเอาเสื้อนี่ไหมแกะแกะเสื้อแล้วก็ปูแล้วก็ให้เพิ่นนอนเบิ่งอะนะแม่ลูกอยากรู้ว่าสิอ่าพอดีพอดีกับเพิ่นบ่หั้นนะว่าสิว่าสิพอดีกับแม่บ่หั้นนะ
ปูดูรอ
อยากรู้ว่าสิพอดีกับแม่บ่หั้นนะ
แกดู แกเลย
อืมเพิ่นก็จั่งสิได้สบายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืมสบาย
โดยโดยเพราะว่ามันมีล้อนะเตียงมันมีล้อเราก็สิได้เคลื่อนไปเลยนะแม่
โซลงมาก็สู้ลงมา
โดยว้าว <laughs> เตียงนี่หนักสมควรเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้พอดีงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสื้อเพิ่นก็เนาะอืมคักๆๆเดี๋ยวสิให้เพิ่นขึ้นไปนอนเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวว่าฉันสิคักโค้งไว้แป๊บหนึ่งเนาะโดยโดยโดย
จมนอน ตอนมอนเนาะ
เห็นไหมฮะตอนนี้ก็ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เอาแม่ขึ้นมานอนเตียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เออ เออ อืม
เป็นจั่งใดแม่ฮะสบายบ่
เออสบายอยู่
เออสบาย
นุ่มนุ่ม
นุ่มบ่
นุ่มดีอยู่
อ๋อโดยโดย
เออ
คักบ่บัดนี้
คัก
เฮ้ยสินอนก็นอนสบายอยู่บัดนี้เนาะ
เออ สบายเลย
อืมดีดีใจบ่ดีใจแรงบ่
คักเลย ดีใจ
เออ
ดีใจแห้ง
โดยโดยโดย
จนเฮแนวว่าเลย
เออเคยคิดว่าว่าสิได้นอนแบบนี้นี่ไหม
บ่บ่คิดจักเทื่อ
โอ้โดยโดย
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้
อ๋อดีใจแรงเนาะแม่เนาะ
เออดีใจแห้งเลย
<laughs> อันแม่มามาลองมายู่ยู่ให้เพิ่นมาขึ้นไว้ตรงนี้ได้ไหม
อยู่ดูรอ
ยู่ได้บ่ลองยู่เบิ่งอยู่
อยู่มารอ
เลยลองยู่
เทิงพุ่น
ยู่ได้บ่แม่อ๋อเพิ่นก็ดีใจเนาะนี่เนาะ
ดีใจแล้ว
นี่เนาะ อืมคักบ่แม่คักบ่
คัก คักแล้ว
<laughs> อืมนอนนอนสบายได้ไหมเอ้ยบาดนี้เนาะ
เออสำบายแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่ใจดีสวยแล้วบัดนี้
โด ยโดยโดยโดย
เออ เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเจ้าคือกันให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
ช่วยเหลือ คนช่วยเหลือ
<laughs>
คนเปียคน
เอออ่อนเนาะแม่อ่อนเนาะบัดนี้เนาะ
อ่อนนุ่ม
<laughs> แต่ก็แต่ก็แม่นอนนอนไปได้ใช่ไหม
เนินนี่
หึ
เนินนี่ ไงนี่แหละ
อืมนอนนอนสาดเลยบ่หรือว่าแต่ก็หรือว่า
นอนชาน
เออ
นอนชาน ปูผาขาด
โอ้เอาผ้าผ้าขาดปูบ่
เออ คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืม โดยโดยโดย
มือนั่นนี่เจ้าน่ะ ถ่าย
อ่าเออมื้อมื้อนั้นลูกก็มาอยู่เนาะ หลังจากที่
ผ่าขาดเอาเมียน
จังได้ใช้ใช้อยู่บ่แผ่นแผ่นเพิดน่ะ เป็นจังได
ใช่ใช่อยู่
ใช้อยู่บ่เออโดยโดยโดย เบิดมื้อจักอันเนาะ
มือละสอง
ฮะ
สอง
มื้อละสองอันบ่เออพอดีบ่
อืม พอดี พอดี
พอดีเลยเนาะ
อืม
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 โดยโดยโดย
เหี่ยวใส่แล้วก็ไปพัก เหี่ยวใส่แล้วก็
เออดีเลยแล้วแม่เนาะ
อืม พอดี
อืมลูกก็กล้าเอาแม่บ่ได้ <laughs> คิดว่าสิบ่พอดีเด้อหาลูกก็ได้
เออ
อันผ้าห่มนี่ก็เปลี่ยนใหม่เด้อเด้อแม่เด้อถ้าว่านั่นก็
เออ
<laughs>
เออ สีแกะเปลี่ยน
โดยโดยนี่ผ้าห่มผืนใหม่นี่แม่เอ้ยเอามาตุ่มเด้อเด้อแม่เด้อ
เปลี่ยน
นี่ผืนใหม่นี่เด้อ
เออ
อืมโดยโดย มาแสงก็ต้องขอขอบมุกขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจดี
เออ
อยู่ต่างประเทศ
เออ
เออโดยให้ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
ขอบใจ ขอบใจเพื่อน
อืมโดยโดย
ขอบใจหลายๆ
อันนี้ว่าหม่องหม่องอันว่านั่นบ่เนี่ย ฮะแม่
เออมองมอง บอมไทยแล้ว
อ๋อหม่องเพิ่นถ่ายบ่แม่
ทายบองเหี่ยว ไทยลง
อื
เหี่ยวมีแต่เหี่ยวนั่นแหละบ่ได้
ม โดยโดย
ถ่ายบ่ได้สะดวกได้
บ่สะดวกบ่แม่
บ่
บ่สะดวกแบบใดเนาะแม่
มันมันมันยากเพลงเบงบ่
เรียกบ่ออก
บ่
เออโดยโดยคือว่า
บ่เคยได้
เหี่ยวเลยมีแต่
เคยได้แล้วเพิ่นจังให้ได้นะ
<laughs> แม่น
สุดรอยสุดตีนพอดีเลย
พอดีเออพอดีสุดหัวสุดตีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอดีงาม
อืม เนาะ <laughs> สร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้คักดีๆเนาะ
สั่งบ่นี่
แม่นสร้างเฮ็ดเอาหาซื้อบ่มีเด้แม่เอ้ย
เอ อสั่ง
แม่นสร้างให้เพิ่นเฮ็ดให้ให้ใหม่เลย อืม คักๆเนาะ
เออ
<laughs>
ขึ้นรถเนาะ
<laughs> คือรถหน่อย
จะขึ้นรถคือ
อ๋อลงมาพี่ก่อนเนาะจังนึงเนาะ
เออ ลงมาลงลงดึงเลย
แต่ว่าคือสิฝืดๆเนาะเป็นจังไดเนาะนี่คือว่าเป็นน้ำปองบ่แม่ อ๋อตรงนั้นน่ะมันสิอยากคาบคาเด้อตรงนี้เด้อ
เออ
มันอยาก โทษได้ไหมเด้อ
ดึงขึ้นแล้วเลย
มันตกปองอะนะ
เออ
<laughs> มันมีปองเนาะพ่อ
มันตกปอมันก็พื้นเลยไหม
โดย <laughs> อันมันสิมีปองเนาะอยู่ตรงเฮือนก็ได้ว่าพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่ไหลนะ
เออ
อ่า ฟอง
อยากมีปองเนาะนี่ นี่ไปเนาะ เออ
ได้ก็เชื่อมันว่า
<laughs>
เออเคยได้จักเทือ
บ่เคยได้อีกเทื่อที่แม่
เออเคยเห็นจักเทือ
<laughs> ดีมุกดีใจแล้วเนาะแม่
ดีใจ
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
ขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดย ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวบ่แซงก็สิได้
เออ
ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เออ เออขอเถอะ
ก็ <laughs> โดยโดยโดย
สบายดีอยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีมี
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อสู้ๆเด้อแม่เด้อ
เออ
โดยโดยอ่าสบายดีโอเคเนาะพ่อพี่น้องว่าแสงก็ได้มอบเตียงเสื่อที่อยู่ที่นอนให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจแฮงหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคือรถเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็บ่เคยนอนแบบนั้นน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะตอนที่ว่าบ่แสนอยู่เพิ่นไปก็เพิ่นก็หัวเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ดีใจแฮงอะนะพ่อพี่น้องเอ้ยความรู้สึกเพิ่นแบบว่าส่งถึงเฮาแบบว่า อันเพิ่นดีใจแฮงว่าซั่นซะเนาะเพิ่นก็บ่เคยได้นอนแบบนั้นแล้วก็ บ่คิดว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้นอนแบบนี้จักเทื่อเพิ่นว่าเสื่อเพิ่นก็บ่เคยได้นอนพ่อพี่น้องมีแต่ได้นอนสาดเนาะเอาผ้าห่ม เอาผ้าห่มมาปูนอนพ่อพี่น้องเพิ่นก็บ่เคยนอนเสื่อ ก็มื้อนี้ว่าแสนก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะที่ฝากเงินมาให้บ่แสนสั่งเตียงให้ มาให้แม่เนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาเนาะก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้สุขกายสบายใจเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะสาธุ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี